สวัสดีครับ นักเรียนป .4 ป .5 นะครับป .4 ป .5 นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ก่อนปีใหม่แล้วครับครูก็มีเพลงแล้วก็มีโน้ตเพลงที่ถูกขึ้นไว้ให้ตรงนี้ไว้ให้พวกเราเตรียมที่จะเล่นแล้วนะครับเป็นโน้ตเพลงง่ายๆครับเพลงนี้คือเพลง Jingle Bell ครับ Jingle Bell ครับ Jingle Bell มีโน้ตง่ายๆนะครับมี โน้ตตัวดำตัวขาวตัวดำตัวขาวนะครับไม่มีขบเบ็ดนะครับไม่มีขบเบ็ดแล้วก็มีตัวกลมเสียงสั้นและเสียงยาวต่างกันครับ วันนี้ที่เราใช้เมโลเดียนนะครับเราใช้เมโลเดียนเล่นนะครับการเล่นเพลงนี้โน้ตเพลงนี้นะครับเด็กๆครับดูโน้ตดีๆนะครับดูโน้ตดีๆวิธีการเล่นขั้นแรก เด็กแกะโน้ตก่อนวิธีแกะโน้ตก็คือเห็นตัวโน้ตแล้วใช่ไหมครับเห็นตัวโน้ตแล้วก็เขียนข้างล่างว่าเป็นตัวเรหรือตัว D หรือตัว E ตัว F นะครับครูให้ บอกพวกเราไปแล้วนะครับ C D E F ก็คือโดเรมีฟา นะครับ C D E F ก็คือ โดเรโดเรมีฟานั่นเองนะครับตัวนี้โน้ตสูงที่สุดคือตัว G ครับก็คือนิ้วก้อย นะครับนิ้วก้อยวิธีวางมือครับเริ่มจาก อย่างนี้ครับ C D E F G หรือ โดเรมีฟาซอนนะครับนิ้วไม่เลื่อนไปไหนมือไม่เลื่อนไปไหนนิ้วอยู่ที่เดิมนะครับนิ้วอยู่ที่เดิมนะครับโน้ตที่เราเล่นทั้งหมดในเพลงนี้เต็มจะมีส่วนใหญ่เป็นโน้ตตัว E ตัว F นะครับ แล้วก็มีตัว G กับตัว G เป็นโน้ตที่สูงที่สุดแล้วก็ไม่น่ายากนะครับเด็กๆดูโน้ตนี้ไว้นะครับครูลองเล่นให้พวกเราฟังก่อน นะครับลองเล่นให้พวกเราฟังก่อน นี่คือบรรทัดแรกนะครับ นับจังหวะดีเล่นช้าๆนะครับต่อไปบรรทัดที่สอง ฝึกเล่นช้าๆหาตัวโน้ตให้เจอก่อนนะครับหาตัวโน้ตให้เจอก่อนนะครับเอาใหม่นะครับมันจะเล่นวน2รอบนะครับเด็กๆครับมันเล่นวนแค่2รอบเพราะฉะนั้นไม่ยากครับแต่ให้ฝึกเล่นช้าๆก่อน แค่นี้นะครับแค่นี้ง่ายๆครับป.4 และป.5 โน้ตนี้เป็นเพลง Jingle Bell ตรงกับเทศกาลแล้วก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากโน้ตไม่ยากฝึกเล่นดูครับประเด็นก็คือครูอยากให้เรา อ่านโน้ตด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เล่นด้วยตัวเอง ตาดูโน้ตมือเล่นมือไม่เคลื่อนไหวนะครับโดเรมีฟาซอนนะครับโดเรมีฟาซอนมีแค่นี้นะครับฝึกดูครับ ไปแล้วครับป.4 และป.5 ครับฝึกเล่นนะครับเป็นเทศกาลปีใหม่ด้วยแล้วก็เป็นช่วงคริสต์มาสด้วยโอเคนะครับสวัสดีครับ